รู้จักได้ยังครับ บัญชีผี โอ้ใน TikTok ก็มีบัญชีผีด้วยนะครับ ผมโค้ชออสสอนทำรายได้ออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับนะเราจะเจอคำว่าบัญชีผีนะครับ บัญชีผีคืออะไรก็คือ Account ปลอม นะครับนะเป็น Account ปลอมที่สร้างขึ้นมาโดยวัตถุประสงค์ นะครับที่ไม่ชอบมาพากลนะครับ เป็นธุรกิจสีเทา หรือสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับไว้ซื้อยอด ไว้ปั่นยอดใช่ไหมหรือทำธุรกิจสีเทา นะพวกนี้ถ้าเรานะครับมีเขาเป็นเพื่อน โดยการที่เราอาจจะไปกดติดตามเขา หรือเขากดติดตามเราแล้วเราไปกดติดตามเขาเห็นไหมครับ เขาก็จะเอารายชื่อของเราเนี่ยที่มีครับนะฮะเป็นว่าเนี่ยช่องของเขาเนี่ยมีคนติดตามเยอะๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นผู้ติดตามที่เป็นบัญชีปลอมเรียกว่าการตามแบบมีส่วนร่วมแบบปลอมก็ผิดกฎอยู่แล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบางคนเนี่ยไม่รู้ก็ไปซื้อมานะครับไปรู้ซื้อมา หรือไปกดติดตามเขานะครับไปกดติดตามเขาหรือเขากดติดตามเรามาแล้วเราไปกดติดตามกลับ ถามว่าถ้าเรามีเยอะๆนะครับแล้วเราไม่ลบออก นะครับจะมีข้อเสียกับบัญชีธุรกิจของเรา หนึ่งเราจะถูกลดค่าการมองเห็น สองเราอาจจะถูกแบนช่องโดยไม่รู้ตัว นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูนะครับพวกนี้ดูง่ายๆนะครับพวกบัญชีผีเนี่ยไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับแล้วรูปโปรไฟล์ก็จะเป็นรูปผู้หญิงนะครับ หน้าตาดีๆหน้าตาเด็กๆแต่พอเรากดเข้าไปดูโปรไฟล์ไม่มีอะไรเลยนะแต่มีผู้ติดตามเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ไม่มีคลิปวีโอเลยหรืออาจจะมีคลิปเดียวนะครับนี่คือข้อสังเกตแล้วนะครับคุณมีพวกนี้ถ้าคุณหลงไปกดติดตามเขา นะครับนะหรือเขากดติดตามคุณแล้วคุณหลงไปติดตามเขาหรือคุณไปกดติดตามเขาโดยที่เขาไม่รู้เท่าถึงการคุณต้องไปลบออกนะ ต้องรีบไปลบออกนะครับมิฉะนั้นแล้วนะ AI จะมองว่าคุณนี่ครับนะมีส่วนรู้เห็นนะครับหรือคุณช่องของคุณนะเป็นพวกเดียวกับเขา นะครับเป็นช่องที่ไม่ชอบมาพากลแล้วเพราะมีแต่เพื่อน นะครับที่เป็นบัญชีปลอมทั้งนั้นเลยนะครับเป็นบัญชีผีทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ย นะครับและคนที่ติดตามก็เป็นพวกนะที่ ตามมาตามกลับตามปลอมกันทั้งนั้นเลยโอ้ตรงนี้ครับคุณยิ่งโดนปิดช่องเร็วเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่านะครับอย่าเก็บไว้รีบไปจัดการ นะลบออกไปโดยเร็วที่สุดนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกับฝ่ามือผมนะครับมีปฏิสัมพันธ์ให้กำลังใจกันและผมจะทำคลิปดีๆออกมาแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ